เดี๋ยวจะเชื่อมจะต่อสีลูกเครื่องเลยอ่ะเอ่อมันจะลูกค้าหรือกูซัพพอร์ตจะลูกเครื่องพอพอไล่เลยจ้ะเนี่ยชอบอ่ะ มันจะต่อสี อ่าลองลองสักนี้ก่อนก็ได้เพราะ
ลองนั้นก็ก็ลองลองดู
แม่นเพราะตัวตัวนี้มันอันนั้นเลย
เดี๋ยว
อ่า
แปลงเอ็ดอันนั้นก่อน
โอเคได้เลย
ไหนจะน้ำไหม
เอาป้อนลง
โอเค
ปอนปาก ผมมัน มันคิดไปเลย
สีนั่นเลย
ออกออกได้
อ่าในสปายนี่เท่าหนูสีแล้วไล่จะไล่สีนั่นอ่ะ
เอาอยู่ในวง
อ่าเปิดเครื่องเป็นตัวนี้เนาะอ่าพ่อมาเบิ่งก็ได้ถ้าพ่อพ่อสิใช้นะ
อืม
อ่าเปิดเครื่องเป็นตัวนี้เลย
เปิดบ่อนี่
แม่นถ้าถ้าเขาเล่นจำไม่นี่มันจะได้ความลึก
เออเออลองมา
อืม นี่มันจะดังเนาะ มันจะดัง
นอกจุจุ
ลองเปิดเครื่องจำมึงดู
เออตัวนี้ค่อยจำละ
จับมาดิ
จำละ เออถ้าบอนบอนที่มันบ่มีน่ะมันจะบ่ดังแม่นบ่
ดัง
เออแม่นถ้าเขาไปกว่า
อืมดัง
นี่เพราะมันอันนี้เป็นอันเดียวเด้อันเดียวมันมันมันจึงซ่องแหงมันบ่บ่แหงบ่ได้
หมายว่ามันขึ้นกับวัตถุกับวัตถุใหญ่แล้วมันก็จับได้เลิก
แม่น แม่น
นี่มันมี
ลองเอาอันนั้นออกเลยไปมาเลยเออหยุดมอดก่อน
ก็ออก ออกขวดบนอื่น
เออโอเค
ตัวตัวจับตัวจับเป้าบ่มีว่ะบ่ได้ขายว่ะ
เออขายขาย
เอาอันนั้นออกเลยลองเอ็นบอลเก่านี่ไป
เออได้ได้
เอา
<laughs> โอเค
มันมีผู้ดัง
มันจะบ่มันจะบ่จันละ
วันนี้ เออฟังก่อน
ลอง
เนี่ย
แม่นบ่มันจับหมดตัวนี้
จับเลย
มันได้นะตัวนี้นี่เฮาก็ติดตามมาแต่ปีกายพุ่นนะ
เออ มีแต่ว่าเพชร
อันนี้ยี่ห้อ A one max ตัวนี้นะ
แม่นตัวนี้
เพราะอะไรนี่เดี๋ยวจะฟัง
เก้าแสนซาวนี่แหละพอ
โอ้ยเอาน้อยก็นั้นก็ได้นะ ได้หากจะให้เจ้านะของพ่อเฒ่าค่อยนะ
<laughs> เออ ตัวนี้เป็นราคาขายจ้าสูงเลยล่ะบ่ว่าซื้อนำค่อยหรือซื้ออยู่ไทยก็ราคาเดียวกันแหละอืม นั่นมันก็จับ
อืม
ก็เลยค่อยเห็นออกเลย
เออได้พอเห็นเลย <laughs> โอเค
มันบริบีบเลยวะ
แม่นบ่ได้บิดอ่ะมันเออ
แกล้งไปรู้นะแกล้ง
นี่จะแกล้งเนาะ
เออ
ไปแล้วมาติด
ไปรู้นะ
แม่น
ยับธรรมดานี่เนาะ
คือแบบเครื่องกับจับเล็ก
เออ แบบเฮ็ดจังซี่
ขวดเล็กเนาะ
เออจังซี่
เครื่องกับขวดเล็กก็คือกัน
เราต้องแกว่งเออต้องแกว่งมันนี่มันจึงได้
ก็แกล้งสิรู้ว่า
เพราะว่าแกว่งตรงนี้ถ้าเราเราบ่ฮู้แกว่งถือวิธีมันจับบ่จับจับบ่ดีปานนี้แม่น
แกล้งให้มันถือวิธีแกล้งตืดตืดตืดนะ
เราต้องแกว่งแบบนี้
นี่นั้นที่ไปได้
แม่มันกระดังอยู่ดิ
<laughs>
เออกระดังอยู่แต่ว่าบ่อยากจับ
เออดัง
มึงแก้วเบียร์บ่จับว่ะแก้วเบียร์เอออันฟองเบียร์
ความเบียดจำกันเพราะนี่ตัวนี้มันก็เอ่อเคลือบด้วยสังกะสีเลย แต่ถ้าถ้าเราตัดเหล็กไปนั่นน่ะ
อืม
เออตัวนี้ อืมมันจะมาจับเดี๋ยวลอง
อืม
ลองซื้อเงินดูบัดนี้นะอันนี้ตัดเล็กแล้วนี่เออแม่นละ
เออลอง อืมจับ แต่อ่าตัวนี้มันจะมาจับละเออ
ยังตัดยังยังยังบ่ได้
เออนั่นนี่โอเค เพราะตัวนี้มันจะมีอ่าสังกะสีมีเหล็กมีอันเคลือบได้
ยังไง
เอ่อถ้าเราตัวนี้มันเราตัดเหล็กเนอะเราปิดตัวนี้
ตัวใส่เบิ่งดู
ให้เลือกนะ
เปิดจำแล้ววันนี้เปิดเครื่องจำแล้ววะ
อ่าตัวนี้จำละ
เอาแล้วแต่
อืมจำละ
มันจะเปิดตัวเดียวนะ
ถ้ามันมีหลายมันจะได้เร็วกว่าตัวนี้ คือตัวเมื่อกี้เราลองตัวตอน
เล็กกะลังเนาะ
แมนดังคือกันเพราะเหล็กก็เป็นโลหะคือกันเด้ เพราะ สมมุติเนาะสมมุติเอ่อเหล็กเขาเจ้าเอาเงินฝังอยู่ในหีบเหล็กเนาะ
เออ
เออมันก็จับเหมือนกัน
เอาลองดู อันนี้
เอาตัวนี้ตัดอันนี้ไปแล้ววัน
เออมันมันตักกันได้อันนี้
คือมิดไป ออกไหม บ่ล้างแล้วไม่เลย
เดี๋ยวเออ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวซื้อลอง อืม เออแม่นถ้าถ้าเราเออแม่นถ้าเราเห็นมันนี่มันจะมาเราต้องเห็นมัน
แกล้งต้องเป็นจังหวะนะแกล้งนะ เอาแกล้งก็สำคัญนะ
แกงไว้แล้วมันก็บ่นั่นค่อยแกง
อืม
อืมตัวนี้เราเราเราแกล้งมันก็ได้คือกัน
แต่ว่าให้มันเป็นจังหวะ
อืมแต่เราเออเราต้องแกล้งให้มันทื่อทื่อวิธี
แต่ว่าระดับนี้นี่สมมุติว่านักแม่นหนึงนี่ก็สิได้บ่หลายหลายเลย
ได้ได้ เออไหลได้อยู่ตัวนี้ได้สูงสุดเม็ดเม็ดหนึ่ง
สมมุติตัวนี้
เออเคลื่อนตัวนี้ได้